สวัสดีครับวันนี้เป็นแม่จะมาเล่นเกม Roblox เอ้ยจะมาเล่นเกม FC Mobile
FC Mobile ครับ
จะมาเล่น map
ไม่ map มา วันนี้เราจะมาส่ง เอ้ยเราจะมาเล่นกับ
ปวดฉี่
FC กันนะคะ
ปวดฉี่ครับ
สุ่มเล่นกับ FC
ปวดฉี่ครับ
FC คนแรกของเราคือ FC พี่ออโต้ number one เป็น FC number one ของน้องแบทกับมามีนะคะ batman เข้าห้องน้ำเอ้า <laughs> มีเดินผิดนะ batman มีข่าวร้ายจะบอก มีข่าวร้ายจะมาบอก หมามีไม่เห็นว่าลูกบอลมันอยู่ที่โกแล้วหมามีก็เดินผิดเดินเข้าโกตัวเอง แล้วก็ ข่าวร้ายที่สองก็คือ
1-1 ทำไม 1-1 ทำไม1-1อ่ะมามีเตะเข้าโกพี่โต1-1เหรอ
เอ้า ทำไมเป็น1-1อะ
สงสัยเวลาเอาโกเข้าที่เดียวมันก็จะรวมเป็นหนึ่ง
เดี๋ยว เราต้องเดินไปฝั่งไหนปกติเราต้องเดินไปฝั่งไหน
ไม่รู้ หรือว่าเมื่อกี้โกไม่อยู่โกออกมาเล่นแล้ว
อ๋อไม่ใช่ พี่ออโต้เขา <laughs> เข้าตัว อันนั้นคือโกพี่ออโต้ใช่ไหมมีงงเนี่ย เราต้องเดินไปฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายเวลาเราเล่น
ไม่รู้
อ๋อเราเดินไปฝั่งนี้ถูกแล้วพี่ออโต้เขาให้แต้มเรา <laughs> มีก็นึกว่ามี
อ๋อพี่โต้บอกว่าถ้าเล่นบอลพี่โต้จะหยิบบอลแล้วก็เข้าโกตัวเองเลยพี่โต้บอกใน
เข้าไป เหรอ
Roblox ถ้าเกิดพี่โต้บอกว่าถ้าแบนเล่นบอลเดี๋ยวจะพี่โต้จะหยิบบอลแล้วก็เข้ายอมเข้าโกตัวเอง
เออ ใช่
พี่โต้บอกหนูตอนเล่น
นี่ ไง
Roblox
นึกว่าจะเข้าให้อีกรอบมัมมี่ก็งงอยู่มัมมี่ก็นึกว่ามัมมี่เดินเข้าโกตัวเอง ที่ไหนได้พี่ออโต้ช่วยให้เรามีแต้ม <laughs> ขอบคุณนะคะ แล้วพอพี่ออโต้ให้แต้มเราเสร็จพี่ออโต้ก็มาเอาแต้มคืนเลย แมตช์แรกจะเล่นกับมามิก่อนนะคะ แมตช์ที่สองให้น้องแบทเล่นโอเคไหม
ไม่เหมือนแรกให้มันมีเล่นแบบที่สองมันให้มันมีเล่น
แมตช์ที่สองกับแบทเล่น
แบบที่สองมันมีเล่น
เฮ้ย มาแล้วมาเชียร์
ที่จบไป รอบสองมันมีเล่นอันหนึ่งรอบแรกมันมี
อ่ะ สรุปแบทแย่งไปเล่นแล้วนะคะทุกคนตอนนี้พี่ฉี่
โอ้ยเขาก่อน
โอ้
ไม่อีเวียโตเขาก่อน1-2ละ นี่ แป๊บไปแป๊บ ยิ้มไว้ เมลี่มาซ่า อุ้ยเกือบ เอา เวลา ตกกระจาย รอบสองมันขอเล่นมัน สนุกดี ว้าว
เอาให้ได้แต้มด้วยตัวเองหน่อยแบบที่พี่ FC ไม่ได้ช่วย
แต่
ดูซิจะได้ไหม
2 3 4ก็เดินออก
ยิงสิ
อาชเวฟนี่ โอชีโบ จะไปยิงให้พี่ออโต้เฉย กาวิโก วิโกวิลีดิสโกวิซีซีโก ซีซี ซี ซี โก วิโก วิโก วิลีวิโกวิซีซีโก ตะคีเซซีกา เซ วิโกเอากดผิด กดอะไรแป๊บ พี่ออโต้ปาบอลเลยไม่สนุกเลย อุ้ยตกใจหมด นี่ไง วะนะ โอ้ยเกือบเขาโกมัวอาชิบเคลียร์ โอเคเคลียร์ต่อ ส่งให้พี่ออโต้เฉย หนูจะกดสไลด์แต่มันกลายเป็นเคลียร์เฉย นี่เอากดผิด จะกดสไลด์แต่มันกลายเป็นเคลียร์ก่อนนะ แล้วบอลออกเลยอะ ไม่สนุกไม่สนุกเอากดผิด2 3 4อันที่4อะหนัก ถ้ากดวิ่งแล้วเราแย่งบอลนะกดวิ่งแล้วแย่งบอลมันจะแย่งบอลดีกว่า เนาะเนาะ โอ้ย ไปไปไป ไป เอามันเตะอัตโนมัติอ่ะ เมื่อกี้มันเคลียร์อัตโนมัตินะหนูไม่ได้กดเคลียร์เลย แล้วมันก็ออกแล้วพี่โตก็โยนบอลมาให้หนูแล้วหนูก็กดเคลียร์แล้วมันก็ออกอยู่เหมือนเดิม แล้วพี่โตก็ ส่งบอลมาให้พี่โต แล้วก็ส่งบอลมาให้หนู เฮ้ยเกิดคือ
เย็นเย็นพูดดีๆ
ใจสู้สุดชีวิต เอา โอ้ตอนนี้1-3แล้ว โอ้หมดเวลา
ครึ่งแรกเหรอ
เพิ่ง7 นาทีเอง แล้วต่อไปขอเล่น
เอ้ย
ตอนนี้มันมีไปเข้าน้ำมันเป็นครึ่งเวลา
เอออันนี้จบหนึ่งแมตช์แล้วแพ้ไป
กูเจ็บ
1-0แท็บเล็ตกระแทกปาก
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์บ๊ายบาย
ไปแล้วครับ
พี่ออโต้ไม่รับไปแล้ว
บุยบุย
บ๊ายบาย